คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผม สวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอที่หนึ่งนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวตัวละคร ห้า ดาวในตู้ แล้วก็เป็นตัว ห้า ดาวที่อยู่ในโค้ด โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมชื่อว่า Goku Black ในร่างของ Super Saiyan Rose สามนะครับเป็นซามัสในร่างของโกคูในอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับแล้วก็ได้ทำการแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าจริงๆ คือมันเป็นแค่โรเซปกตินะครับไม่มีโรเซสองไม่มีโรเซสามไม่มีเอาง่ายๆคือ เอส เจ สาม ไม่มีนะครับตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่ได้จากโค้ดอันนี้ครับเดี๋ยวผมจะบอกไปก่อนนะว่าเป็นโค้ดอันนี้นะครับ หนึ่งแสน sub Navi X Fame นะอันนี้ผมอ่านผิดขอไปก็คือเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งแล้วกันของฝรั่งนะครับเขาก็ได้ทำเขาเรียกว่าถึง หนึ่งแสนนะอาจจะเป็น dev หรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าทุกอย่างที่เป็นข้อมูลจากเขาเนี่ยแม่งเกือบถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาจริงๆคือแม่งมีเส้นสายแหละนะครับเอาง่ายๆสำหรับโค้ดนี้มันจะให้อ่าห้าร้อยเพชรมั้งนะห้าร้อยเพชรหรือสามร้อยเพชรนี่แหละแล้วก็ให้ตัวห้าดาวตัวนี้มานะครับก็เดี๋ยวพูดกันต่อสำหรับตัวโกคูตัวนี้นะครับผม Goku Black ตัวนี้นะครับมันมาจากดราก้อนบอลฮีโร่นะครับดราก้อนบอลฮีโร่เป็น แอนิเมชันสั้นๆที่เอาเขาเรียกอะไรแต่ละแต่ละเดือนจะมีการ์ดใหม่ออกมานะครับก็อันเนี้ยเป็นหนึ่งการ์ดเหมือนกันเป็นเขาเรียกอะไรโปรโมทการ์ดเกมของประเทศญี่ปุ่นนะครับมันจะมีตู้ตู้ arcade ที่ใช้การ์ดเล่นกันนะครับมันจะมีอยู่ก็คือตัวเนี้ยเป็นหนึ่งตัวที่อยู่ในการ์ดมันไม่ได้มีเนื้อมีผลต่อเนื้อเรื่องหลักนะครับเพราะเนื้อเรื่องหลักเนี่ยซามัสเนี่ยได้ตายไปแล้วนะครับนี่ spoil ไว้เลยสำหรับคนที่ยังไม่ดูลองไปดูนะครับว่าตายยังไงบอกเลยว่าสนุกมากถึงแม้ว่ารู้ว่าตายแต่ว่าคือจริงๆสนุกมากดราก้อนบอลเนี่ยมันเส้นตรงเกินนะครับมันจะมีเส้นมันมันก็เชิงเส้นตรงอยู่แต่ว่ามันก็มีเงื่อนงำอยู่ก็ลองไปดูแล้วกันสำหรับ saga ของอ่า Goku Black นะครับพิมพ์ไปเลยครับดราก้อนบอลซูเปอร์อ่า Goku Black แล้วก็ดูตั้งแต่ตอนที่ทั้งบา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 อะไรไปเลยดูไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าสนุกมากสำหรับ saga นี้ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวของดราก้อนบอลใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้อยู่ในไทม์ไลน์หลักนะครับไม่ได้อยู่ไทม์ไลน์ของที่อาจารย์โทริยาม่าทำไม่ได้อยู่ไทม์ไลน์ของซูเปอร์ จี ที Z ไม่ไม่ได้เกี่ยวหาอะไรเลยคือโปรโมทเกมนะง่ายๆตัวนี้ผมจะไม่ทำเป็นอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่ว่าผมจะเก็บไว้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ไทม์ไลน์หลักนั่นเองนะฮะอันนี้นะครับ stat พื้นฐานนะครับ stat พื้นฐานก็อยู่ที่ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่วิโจมตีหนึ่งทีนะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่สามสิบไม่สามารถ trade ได้นะครับทุกคนไม่สามารถ trade ได้นั่นหมายความว่าเวลาเรา redeem code ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็นั่นแหละครับไปแลกกับใครไม่ได้เลยนะครับก็เนี่ยแหละโรเซ่ดีมีคนถามว่าตัวแบบแรกมันเป็นแบบไหนนะครับก็โกคูแบบแรกใช่ไหมอ่าเดี๋ยวให้ดูโกคูแบ็คพิงอันนี้โรเซ่แบบแรกอันนี้คือโกคูแบ็คแบบแรกที่อยู่ในไทม์ไลน์หลักร่างหนึ่ง ร่างสอง และอ่าอันนี้นะครับผมอันนี้นะครับคือร่างที่ยังไม่ได้ย้ายร่าง นี่อันนี้คือซามัสนะครับผม God Black นั่นเองนี่คือซามัสุ อาซามัสนะครับเอ่อถ้าในในญี่ปุ่นจะเรียกว่าซามัสุนะครับโอเคก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับไม่ได้ใส่ออฟไม่ได้อะไรเลยนะครับก็เดี๋ยวเรารีวิวใน map ใหม่เลยแล้วกันไหนๆก็ดราก้อนบอลละอันนี้ map ดราก้อนบอลเลยโค้ดนี้นะครับใครที่ไม่ใช้นะรีบใช้นะครับทุกคนนะครับแนะนำให้ไปกรอกเลยใครที่ดูตอนนี้แบบเฮ้ยเข้าไปกรอกก่อนเกิเผื่อลืมอะไรอย่างงี้นะครับก็ในวิดีโอนี้ลงนะวิดีโอนี้ลงเนี่ยก็คือยังใช้ได้อยู่แต่พอคนที่มาดูที่หลังเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับเป็นตัวละครฟรีนะครับไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าเก่งนะเพราะว่าเป็นตัวสะสมนะครับไม่น่าเก่ง คิดว่านะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันโอ้โหทุกคนดูแมปใหม่ อะไรอะทำไมมันถึง โอ้โห เชเค เดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกคนมันแยกกันมาอย่างนี้เลยเหรอ โอเค ขออนุญาตฟาร์มตังสักครู่ครับ <laughs> ขออนุญาตฟาร์มตังสักครู่หนึ่งอันนี้คือน่าจะเป็นกลางสุดแล้วนะโอเคน่าจะเป็นกลางสุดแล้วอ่ะ อ่ะรอดูครับว่าแบบนี้จะโหดขนาดไหนนะโอเคเดี๋ยวถ้าผมรีวิวผมจะมารีวิวซอยนี้แล้วกันนะ เออซอยซอยฝั่งนี้ไม่ก็ฝั่งนู้นโอเคเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มตังสักครู่หนึ่งครับคืองงมากอะมาถึงแบบมียานยานของฟรีเซอร์ทั้งสองข้างเลยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครออกแบบนะแต่ว่าก็นั่นแหละครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาครับ โอเคครับผมทุกคนครับนี่ฮะภาพบรรยากาศของ map ใหม่ฮะ <laughs> มันมาทั้งสองฝั่งนะเห็นปะมาทั้งสองฝั่งเลยทุกคนมันผมไม่รู้ว่า unit มันเท่ากันหรือเปล่านะมันเท่ากับทางเดียวหรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้คือสองทางนะครับ map นี้ นะฮะเดี๋ยวผมคิดว่าในคลิปถัดๆไปก็คงไปเล่น map ปกติแหละอันนี้คือรู้สึกมันค่อนข้างวุ่นวายไปหน่อยนะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับตัวโกคูนะผมคิดว่าไม่น่าจะใช้เงินเยอะมากนะ เดี๋ยวเราวางตรงนี้ดีกว่า อ่ะ ดูซิว่าโจมตีแบบไหน ก็ก็ตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวที่ reskin นะก็คือไม่ได้เอาโกคูห้าดาวมา reskin แบบมีท่าเหมือนเดิมนะไม่ไม่นะครับก็คือทำใหม่เลยนะ ทำไม โจมตีมาตรงนี้วะวะ อะไรอะทำไมโจมตีมาตรงเนี้ย ปกติมันจะมีแสงมันน่าจะปล่อยแสงมาตรงนี้นะ หรือดูดปะหรือดูดพลังจากตัวนี้มาตีตัวนี้อันไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันงงนะงงอันนี้ อ่ะอัพนี่ก่อน ก็ damage base อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่วิตีทีหนึ่งนะครับอัพขั้นหนึ่งห้า damage แล้วก็ระยะเพิ่มห้า สะสมจริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆสะสมจริงๆเอ้ยอัพเยอะอยู่เอ้ยคุณจะพูดอย่างนี้ไม่น่าจะถูกต้องนะ นี่ฮะโอ้โห ดูสิครับมันค่อนข้างลำบากเลยอ่ะเดี๋ยวเอามึงมายืนตรงนี้หน่อยแล้วกันโอ้ไม่ไม่ดีไม่ต้องยืนแล้วกันเอามาอัพมาคุยนี่ดีกว่ามาคุยตัวนี้ดีกว่าโอเคอัพขั้นต่อไปใช้หกร้อยห้าสิบระยะเพิ่มห้า damage ร้อย อัพขั้นต่อไปเปลี่ยนท่านะครับอันนี้คือไหนขอดูร่างกายของท่านหน่อยซิว่าเป็นอะไร เหมือนจะเป็นแขนของซามัสนะงงเหมือนกันไม่เข้าใจนะงงตัวนี้ เอาจริงๆผมดูนะแต่ว่าสเกลมันประหลาดอะทุกคนคือมันเป็นโปรโมทเกมอะเนาะสเกลมันก็เวอร์มากเอาเอาใต้สตินมาตบอะไรเงี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคระยะเพิ่มสิบห้า damage เพิ่มสองร้อยเปลี่ยนท่า ดูนี่แรงขนาดไหน damage สี่ร้อยมึงเนี่ย เอ้ยโอ้โหพลังสมาร์ทเลยสมาร์ท เออพลังสมาร์ทอันเนี้ยแต่ damage คือนั่นแหละไม่พงไม่เผาไม่หาอะไรทั้งนั้นสี่ร้อยโง่ๆเลย อัพทั้งหมดแปดขั้นนะอ่าเดี๋ยวรออัพก่อนเลยแล้วกันระยะเพิ่มนั่นแหละครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง อ่า damage เพิ่มสี่ร้อยนะครับ อ่าเท่อย่างเดียวผมว่าเท่มึงมึงครบหนึ่งแสน sub แต่ตัว เดี๋ยวเอาตัวผมบ้างเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอตัวผมนะ อ่ามีคนทำ fan-made ด้วยคือตีทั้ง map อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะมีคนทำของผมอยู่เดี๋ยวรอผมฮิตหนึ่งล้านหนึ่งล้าน sub ก่อนมันจะไปขอเขาทำตัวลงบ้าง <laughs> อันนี้พูดเล่นนะโอเคอ่า damage ก็แปดร้อยห้าสิบนะครับแปดร้อยห้าสิบเนี่ยมันเหมือนตัวห้าดาวที่อยู่ในตู้เลยนะเออเหมือนเลยนะครับอัพไปใช้เจ็ดร้อยยี่สิบระยะเพิ่มอ่า หนึ่งจุดห้า damage เพิ่มห้าร้อยเปลี่ยนท่าด้วยครับเป็นท่าเล็กนะครับมันไม่เชิงเล็กนะครับมันก็คือข้างนะ ทำไมอะวะ อะไรอะ เดี๋ยวนะ แล้วมันทำมืออะไร แอนิเมชันคือแบบดูดิ อะไรไม่เข้าใจอ่ะ ปล่อยท่าพลังขึ้นเต่าถูกแล้วนะแต่คือยกขึ้นมาแล้วแบบอะไรต่อวะดูดิ เหมือนจะ glitch มากๆงงไม่เข้าใจ ก็นั่นแหละครับทุกคนนี่คือฮาเมฮาเมฮาของซูเปอร์ไซย่าโรเซสามนะครับ โอเค damage พันสามร้อยห้าสิบอ่าอัพขั้นต่อไปใช้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบระยะเพิ่ม สองจุดห้า damage เพิ่มหกร้อย อ่าไม่น่าเปลี่ยนไม่น่าเปลี่ยนนี้เนาะโอ้ยจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยจะมีท่าใหม่ด้วยโอเคระยะเพิ่มห้า damage แปดร้อยใช้เงินเจ็ดร้อยแปดสิบ เดี๋ยวขอดูที่ท่าคุณคืออะไร อันนี้คือฮาเมฮาเมห้านะ เหมือน Big Bang Attack เลยอะ เออเหมือน Big Bang Attack ครับ สี่วิตีทีหนึ่ง damage ไม่ตีแอร์นะ damage อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถอดเสื้อด้วย เหมือนจะเจ็บครับโดนโจมตีมาเยอะครับเจ็บเจ็บนี่ โอเคอันนี้คือร่างนี้เดี๋ยวผมจะไปทำปกนะครับผมไม่เอาร่างนี้เด็ดขาดร่างนี้คือถามว่าเท่ไหมมันก็มันก็เท่นะ เอออ่ะอย่างนั้นผมทำสองเวอร์ชันครับทุกคนคุณคิดว่าปกนี้นะครับปกที่ถอดเสื้อกับปกนี้อันไหนน่าสนใจกว่ากันนะครับลองคอมเมนต์ดูครับว่าเฮ้ยพี่ปกอันนี้เท่กว่าหรือปกที่ถอดเสื้อเท่กว่านะครับเดี๋ยวผมจะเอาปกนั้นเปลี่ยนให้เดี๋ยวผมจะทำขึ้นมาสองปกแต่ปกแรกที่ผมจะลงคือปกเสื้อดำก่อน ปกนี้ปกถอดเสื้อเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าชอบไม่ชอบ นะฮะ โอเค อัพขั้นต่อไปครับใช้เงินแปดร้อยครับระยะเพิ่ม หกจุดห้า damage เพิ่ม หนึ่งพันสี่ร้อย อ่าตอนนี้ damage อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ระยะอยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบนี่คือกว้างนะครับ เออเอ้ยระยะมันก็กว้างอยู่นะ ระยะ เจ็ดสิบเอ็ดจุด หกสอง นะครับ damage เพิ่มตอนนี้คือ สี่พัน นะจากจากร้อยนะฮะ สี่พัน นะครับใช้เงินประมาณ หกพัน ตัวหนึ่ง สี่วิตีทีหนึ่งนะฮะ นี่คือซูเปอร์ไซย่าโลเซ นะครับทุกคนอ่ะ ประมาณนี้ นะครับก็ใครที่อยากให้ อ่าตัวนี้นะครับผมอยากให้ปกนี้ดิปกปกถอดเสื้อขึ้นนะครับก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะฮะถ้าคลิปนี้คนไลค์เยอะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปกให้เลยนะครับเป็นอ่าเป็นปกถอดเสื้อนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าปกใจเกเรแล้วกันนะเออใจเกเรไหมเนี่ย หล่อเท่จริงๆเลยไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันครับก็ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับโอเคในวิดีโอนี้ใครที่ยังไม่ได้ใช้โค้ดนะครับทวนอีกรอบหนึ่งครับโค้ดนี้นะครับอย่าลืมใส่กันด้วยนะครับแล้วได้ตัวละครนี้ก่อนที่มันจะสายไปแล้วคุณไม่ได้นะโอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับชมและชนเลยวะรับชมนะครับเจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอนี้ก็ตัวนี้ขอจากลาเพียงเท่านี้ครับสำหรับซูเปอร์ไซย่าใจเกเรเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย